ทุกคน ไปโต้คลื่นกัน ก็เดี๋ยวจะเดินไป ใกล้ถึงที่เล่นแล้ว กราบสวัสดีทุกท่านนะฮะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER เลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟฟ้านะไม่ไม่รถไฟฟ้าเนี่ยสถานีรถไฟฟ้านะครับ อ่า โลตัสหลักสี่นะครับบางเขนนะครับ พอดี เมื่อวานนะครับผมเข้าไปดูช่อง YouTube นะครับช่องหนึ่งนะครับแล้วเจอเจอพี่คนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพี่บอลนะพี่บอลพี่บอลเขาเล่น เขาเล่นในนี้อยู่เล่น surf surf skate surf skate แล้วไอ้ที่เล่นที่เขาเล่นเนี่ยผมก็เลยถามกันไปว่าพี่เล่นที่ไหนครับพี่ที่น่าเล่นจังเลยแกก็บอกว่า เออพี่เล่นอยู่ตรงเนี้ยน้องวัดพระศรีแล้วก็มีคนถามว่าวัดพระศรีไหนเขาบอกว่าวัดพระศรีมหาธาตุเอ้า คือวัดพระศรีมหาธาตุตรงบางเขนเนี่ยมันใกล้บ้านผมมากเลยครับ ก็เคยถามแกว่าแกเล่นอยู่ตรงช่วงไหนแกบอกว่า อยู่ตรงสถานีวัดพระศรีเลยลงรถไฟฟ้ามาก็เจอเลยนะครับวันนี้ผมก็เลยมา ลองเล่นดูนะครับที่นี่แต่เช้าเลยผมก็เลยถามแกว่าพี่ผมมาเล่นด้วยได้ไหม ผมอยากเล่นว่ะครับว่าที่เล่นมันที่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนเหมือนบ่อนะเหมือนเหมือนพูอะครับแต่ว่ามันจะคล้ายแบบ อ่าเป็น แก๊ปลงไปนะครับเหมือนเหมือน surf เลยเหมือนที่เล่น surf เลย คือพี่บอลเนี่ยพี่บอลเนี่ยแกเล่นแกเล่นสเก็ต surf อยู่ surf skate เนาะ แกก็บอกว่ามาเล่นได้มาเล่นได้ก็มาละกันตอนเช้าแต่ว่าแกไม่ไม่ค่อยว่างช่วงเช้าแกไม่ว่างแกว่าง เอาตอนเย็นนะครับผมเลยเอางั้นผมไปเล่นก่อนแล้วกันถ้าเกิดพี่ว่างพี่ออกมาแล้วกันพี่บอลเนี่ยถ้าเกิดเป็นเห็นหน้าก็น่าจำแกได้ว่าแก เป็นใครนะครับก็ไม่รู้ว่าวันนี้แกจะออกมาเล่นกับผมไหมนะครับช่วงเช้าเพราะว่าแกไม่ว่างนะครับก็เดี๋ยวเรา ไปตรงที่เล่นกันเลย ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอ้เดินไกลเลย นู้นลงไม่ได้อะเขาให้ตีตั๋ว ผมเดินอ้อมมา เข้าข้างๆครับตรง ที โอ ที ก็เดี๋ยวจะเดินไป ใกล้ถึงที่เล่นแล้ว ทุกคนแล้วก็มาถึงที่เล่นแล้วทุกคน ไปเดินอ้อมมาทางนู้นตั้งไกลเลย เดี๋ยวเราลองถ่ายดูนะครับเดี๋ยวมีอะไรให้เล่นบ้างดูดิเห็นไหมเกตโจ้ ใกล้บ้านผมมากผมไม่เคยไม่เคยรู้เลยว่ามันมี ไงทุกคน อย่างเฟี้ยวนะ โคตรดีอ่ะ จะบอกมันค่อนข้างจะชันเลยแหละ ไง โอ้ย เราขอ เล่นก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าพี่บอลจะออกมาหรือเปล่านะครับนัดพี่บอลไว้สิบเอ็ดโมงพี่บอลบอกว่ามีงานที่บ้านนะครับไม่นึกว่าจะออกมาเล่นกับผมไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวลองเล่นกันดู เดี๋ยว ลองถือกล้องเล่นถ่ายไปด้วยแล้วกัน พอดูแล้วมันค่อนข้างจะเล่นยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเราไม่ใช่ surf skate ด้วยเราเอา street skate มา <laughs> อาจจะมีกลิ้งกันบ้างแต่ไม่เป็นไรไปทุกคน ไปโต้คลื่นกัน ไม่ได้เลยสเก็ตผม เอาล้ออย่างนี้มาไม่ได้เลยไม่เร็ว เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยน เอาไอ้ตัวล้อโตมาเล่น โอ้ ไม่เคย ไม่ค่อยได้โลพวกบ่อพวกอ่าอย่างนี้เท่าไหร่ทุกคนเล่นยากเหมือนกันว่ะ <laughs> โอเคแต่สนุกดีอ่ะ ดันเอาสเก็ตตัวนี้มาด้วยไม่ใช่ตัวที่เป็นล้อโตนะ คือในบ่อมันค่อนข้างหยาบอย่างนั้นเล่นยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเล่นได้ โอเคเดี๋ยวขอตั้งกล้องเล่นก่อนสนุกดี ก็วันนี้คงเล่นแค่นี้แหละ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว โอเคเลย สนุกมาก เหนื่อย เพราะเล่นคนเดียว ปั๊มปวดขามาแล้วเนี่ย พยายามจะเล่นท่าหลายท่าแต่เล่นไม่ได้ด้วยที่แบบล้อของผมเป็นล้อ street อะล้อแข็งล้อ เอ นะครับ มันแข็งค่อนข้าง ต้องใช้ความเร็วมากๆกว่าล้อยางมันไม่ไปบางที drop ลงมาแล้วเล่นไม่ได้นะครับ ก็สนุกดี ตรงนี้เพิ่งรู้ว่ามันมีใกล้บ้านนะครับ มันอยู่ตรง สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเลยนะคนตรงนี้ลงจากรถ บี ที เอส มาอยู่ข้างๆวัดเลยตรงนี้เป็นบ่อนะครับ แห้ง เล่นเซิร์ฟได้เล่นสเก็ต street ได้นะครับ สนุกสนานนะครับ พี่บอลคงไม่ออกมาแล้ว <laughs> แกติดธุระนะครับ วันนี้ผมก็คงต้องเล่นคนเดียวนะครับ ก็ถ้าใครจะมาเล่นตรงนี้นะครับ พี่บอลฝากไว้ว่าก็มาเล่นได้นะครับ ก็รักษาความสะอาดด้วยก็อย่าทิ้งขยะดูดบุหรี่กินเบียร์อะไรแล้วก็เก็บ ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นที่ให้ให้มาเล่นสเก็ตนะครับนี่เขายังอนุญาตให้เล่นอยู่ นะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะด้วย เหนื่อย แดดร้อนนะด้วยแต่ตอนนี้มันร่มนะมันร่มเลยอะนี่เล่น ตั้งแต่ประมาณนะมาถึงประมาณเก้าโมงครึ่ง ไม่แดดส่องมานิดเดียวเองอ่ะเพราะว่ามีต้นไม้ต้นไม้บังเยอะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ อากาศดีสนุก เดี๋ยวต้องแวะมาบ่อยๆตรงนี้ที่ตอนเช้านะครับเดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนเอาเจ้าตัวล้อโตมาเล่นแล้วเพราะว่าเจ้าตัว street นี่ เล่นยากมากล้อฝืด ไปไม่ไหวเพราะว่าลูกปืนดีๆแล้วนะเอาไม่อยู่เลย โอเค ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครจะมาก็มาแล้วกันรักษาความสะอาดด้วย บ๊ายบาย โอ้ ชีวิต ยูทูบเบอร์นี่มัน ลำบากลำบนเนอะไอสัตว์ <laughs> คนอื่นเขาถ่ายกันล่มๆเล่นสเก็ตชิวๆเลยป้าดูกูดูกูกูดูกูกูต้องมาเดินตากแดดหาที่เล่นเนี่ยเห็นไหม ใครดูคลิปนี้แล้วสงสารนะนะก็ช่วยกด ไลค์กด subscribe ให้นะด้วยนะ เห็นไหมนะลงทุนขนาดไหนเนี่ย พี่เดินโคตรไกลเลย ดูดิเนี่ย